ไลฟ์หลอนย้อนหลังวิดีโอห้องจัดเก่าสนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนพิสนัส ครับสวัสดีครับคุณหมู
สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
อ่าคุณหมูครับเราได้มีโอกาสเจอกันแล้วในวันฉายภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่อง Ghost House
ใช่ครับพี่
อ่านะครับก็วันนั้นเนี่ยได้ดูหนังไหม
ดูพี่สนุกมากพี่
อ่านะครับเดี๋ยวรอเรื่องหน้านะครับรอผู้ใหญ่ใจดีของเราเดี๋ยวจัดให้อีก
ครับขอบคุณครับพี่
นะครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับที่บอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
ใช่ครับพี่
นานหรือยังครับเรื่องนี้
ประมาณแปดปีพี่
ประมาณแปดปีที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ
ใช่ครับพี่
เป็นยังไงครับสาวชุดขาวที่ว่านี้คุณหมูไปเจออะไรมาเชิญครับ
ครับพี่ อ๋อพี่อ่าผมให้ ลองจินตนาการก่อนเลยนะพี่ที่กาญจนบุรีเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วอะ
ครับ
ถนนหนทางก็จะแบบมีแต่ต้นไม้ถนนก็ยังเป็นเลนสวนนะพี่นะตามถนนอ่านอกๆอำเภออะ
อืม
ผมรับลูกค้าจากที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
อ่า ทั้งหมดสองตู้นะพี่เป็นรถตู้อะทั้งหมดสองตู้ไปด้วยกัน
อืม
ก็วันรับวันแรกรับจากสนามบินสุวรรณภูมิ วิ่งอ่าไปเข้าที่พักที่อุทยานแห่งหนึ่ง
ครับ
ในจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
อ่าจะออกจากตัวเมืองกาญไปสักประมาณหกสิบกิโลพี่
อืม
อ่าถนนก็จะเป็นเลนสวนนะพี่นะผมออกจาก อ่าสนามบินสุวรรณภูมิมาตอนสายๆแล้วก็
ครับ
แวะในตัวเมืองกาญให้ลูกค้าซื้อของซื้ออะไรเสร็จอ่า ตอนเย็น แล้วก็ไปเข้าเช็คอินที่ อ่าบ้านของอุทยาน
อืม
บ้านพักของอุทยานนะพี่
ครับ
ครับผม อ่าแล้วอ่าวันนั้นอ่ะผมกับรถตู้อีกตู้หนึ่งก็ ตอนเย็นลูกค้าก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรนะพี่ก็เขาก็พักผ่อนเขาใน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 บ้านอ่ะ
อืมอืม
ผมแล้วก็รถตู้อีกคันหนึ่งก็ ขับรถ อ่า ออกมาจอดที่ลานจอด ซึ่งอ่าลานจอดเนี้ยถ้าเป็นกลางวันน่ะ
ครับ
รถจะเยอะ
ครับ
คนจะเข้ามาเที่ยวกันที่นี่
ครับ
แต่ถ้าเป็นกลางคืนแล้วอะ จะไม่มีแม้แต่ไฟนะพี่ลานจอดตรงนี้เป็นลานกว้างๆแล้วก็มีต้นไม้
อืม
ต้นไม้เยอะ
อืม
ๆอ่าวันแรกผมก็จอด กันสองคันนะพี่ก็จอดนอนตรงนี้สตาร์ทรถนอนวิถีรถตู้พี่
ครับ
ก็สตาร์ทรถนอนอ่าสตาร์ทรถนอนกัน ก็ไม่มีอะไรวันแรก
อืม
ก็ผ่านไป
ครับ
ส่วนเช้ามาก็พาลูกค้า ชุดเนี้ย ออกมาทำกิจกรรมที่บ้านชอนช้างชลา
อืมอืมอืม
ก็ทำกิจกรรมกันอยู่ตรงนั้นทั้งวันเลยนะพี่
ครับ
ทำกันอยู่ทั้งวันเลย ลูกค้าก็ไปอาอาบน้ำช้างบ้างให้อาหารช้างฉีดยาช้างอะไรพวกนี้พี่
ครับ
ครับอ่าก็ทำกิจกรรมกันทั้งวันเลยแล้วตอนเย็น ยังไม่กลับเข้าที่พักที่เข้าไปในตัวเมืองก่อน
อืม
ซึ่งอ่าไอ้ที่พักเนี่ยจะอยู่ห่างจากชอช้างสลางประมาณสามสิบกิโล
ครับ
แล้วตรงที่เราทำกิจกรรมกันเนี่ย เข้าตัวเมืองไปอีกประมาณสัก สักสามสิบสี่สิบกิโลนะพี่ประมาณนี้
อืม อืม
ผมก็พาลูกค้าเข้าไปกินข้าวกินอะไรพี่ลูกค้าก็ไปเที่ยว กินอะไรกัน เสร็จก็ออกมาจาก ตรงตัวเมืองกาญนะพี่ประมาณสักห้าทุ่มกว่าแล้ว
ครับ
เออ เดี๋ยวนะพี่ผมตื่นเต้น
อืม
เส้นเส้นทางนี้มันจะเป็นเส้นทางสวนนะพี่นะ
ครับ
รถรถสวนกันนะขาขาที่ผมจะกลับเข้าไปที่พักเนี่ยประมาณ
อืม
หกสิบกิโลเนี่ย
ครับ
ก็วิ่งตามกันมาสองคันโดยคันผมเนี่ยนำหน้า อ่าแล้วเราก็วิ่งกันมาแล้วเส้นนี้นะพี่ผมว่ากลางคืนนี้แทบจะไม่มีรถวิ่งเลยอะ
อืม ๆ
เพราะมันเป็นเส้นที่ถนนมืดมาก
ครับ
แล้วก็เป็นโค้งไปแล้วก็มีไหล่เขาอะไรเงี้ยพี่ เขาวิ่งไปสักระยะนะพี่นะ ก็วิ่งตามมาสองคันนะพี่
อืม
คันผมเปิดไฟสูง และอีกคันหนึ่งเปิดไฟไฟต่ำวิ่งข้างหลัง
ครับ
ผมนะเปิดไฟสูง ผมนะมองเห็นผู้หญิงคนนึงนะพี่ตัวขาวมากเลยแล้วก็ใส่ชุดนอนสีขาว
อืม ครับ
ผมยาวยืนอยู่ซ้ายมือ
อืม
แล้วข้างหลังผู้หญิงเนี่ยจะเป็นซุ้มประตู
ครับ
เข้าหมู่บ้าน แต่ผมไม่เห็นหมู่บ้านนะพี่มันเป็นซุ้มประตู
อืม ๆ
แล้วก็น่าจะมีทางวิ่งเข้าไปข้างในนะพี่
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ข้างถนน ตรงนั้นก็เปลี่ยวๆเลยนะพี่ไม่มีอะไรเลยอะ
อืม
ผมก็ด้วยความว่า คนมายืนข้างถนนแล้วนะพี่ผมก็ แบบวิ่งเข้าไปใกล้นะผมก็เหมือนบีบแตรทักอะ
อืม
เตือนอะว่ารถมานะเราไม่รู้เราไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ เขามายังไงไปยังไงไม่รู้ว่าเราก็บีบแตรไว้ให้ระวังตัวไว้ก่อน
ครับ
ผมก็บีบแตรไปเบรกแล้วผมไปใกล้ๆแล้วผมก็แบบเหมือนเบารถอะพี่ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเขาจะมากระโดดใส่รถผมหรือว่าผมไม่แน่ใจอะ
อืม
ผมก็บีบแตรเตือนแกไว้ก่อนบีบแตรแป้นๆเบรกรถแล้วผมก็วิ่งเลยพี่หญิงไปพี่หญิงคนนี้ยืนตรงๆนะพี่ยืนตรงๆมองไปข้างหน้าตรงๆ
ครับ อืม
แล้วแบบรถผมก็วิ่งผ่านไป วิ่งผ่านไปก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้สนใจพี่คนนี้แหละผมก็คิดว่าคนที่อยู่ข้างทางนี่แหละ
อืม
ก็วิ่งกลับเข้ากลับไปที่พัก
ครับ
ส่งลูกค้าเสร็จพี่ที่บ้านพักอุทยานผมก็วนรถมาจอดที่เดิมเลย
อืม
วนรถมาจอด อ่าตรง ที่ลานจอดรถเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นก็เป็นเวลาน่าจะเที่ยงคืนได้แล้วพี่
อือฮึ
จอดเทียบรถกันสองคัน
อืม
รถอีกคันหนึ่งดับเครื่องก่อน แล้วมันก็ออกมายืนดูบุหรี่พี่อยู่ที่หน้ารถ
ครับ
แล้วน้องคนเนี้ย เขาก็เดินมาหาผมแล้วเขาก็มาเคาะ กระจกรถผมที่ผมสตาร์ทรถอยู่นะ
อา
เขาเคาะกระจกผมก็เปิดกระจกถามว่า มีอะไร แล้วน้องก็บอกว่า พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม
อ่า คุณหมู เสียง เสียงคุณหมูเบาไปนิดหนึ่งครับ
อ่าได้ได้พี่
อืม
เขาถามผมว่า
อืม
พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม
ครับ
ทีนี้ผมก็ดับเครื่องรถเลยพี่เปิดกระจกฟังเลย
อา
มันเป็นเสียงคนพูดมาจากข้างหน้าผมนะพี่
อา
ตอนนั้นเราปิดไฟหมดแล้วนะพี่ปิดไฟรถหมดแล้ว
ครับ
ทั้งหมดก็จะมืดหมดเลยผมได้ยินเสียง เหมือนเสียงคนพูดมาจากข้างหน้ารถผมเนี่ยพี่ไกลๆแต่ไม่ใช่เสียง
อืม ๆ
ไม่ใช่ภาษาไทยนะพี่
ครับ
เป็นประมาณภาษาญี่ปุ่น ไอ้น้องคนเนี้ยยืนอยู่ข้างๆผมตรงตรงข้างประตูรถด้านนอกนะพี่ผมยังนั่งอยู่ในรถ ผมบอกว่า เดี๋ยว พี่จะเปิดไฟดูนะ
อา
ดูด้วยกันว่าเสียงที่มันมาข้างหน้าเนี่ยมันเสียงอะไร
ครับ
ผมก็ เปิดไฟสูงนะพี่เปิดไฟปุ๊บปุ๊บ เห็นผู้หญิงชุดขาวอะพี่
อา
อาจารย์เนี้ยผมผมลืมไอ้ผู้หญิงคนนี้ข้างเท้าแล้วนะ
ครับ
ผมเห็นผู้หญิงชุดขาว พี่นั่งเอาชันเข่าขึ้นมาแล้วเอาหัวซุกอยู่ระหว่างเข่าอะพี่ก้มหน้านะ
อืม อืม
เอาหัวซุกอยู่ระหว่างเข่าปุ๊บ ผมเห็นแล้วอย่างนั้นปุ๊บผมก็ปิดไฟ
ครับ
ไอ้น้องชายไอ้ไอ้ รถคนขับรถอีกคนนึงอะ วิ่งกลับขึ้นเข้ารถตัวเองแล้ว
อืม
จอดอยู่ข้างๆกันเนี่ย แล้วทีนี้ผมมันวิ่งกลับไปที่รถปุ๊บผมก็โทรศัพท์หาเลย
ครับ
ว่าเมื่อกี้เห็นใช่ไหม ผมบอกเห็นพี่เห็นเห็นเห็น ผมกลัวผมกลัว ผมก็โดดขึ้นรถไปแล้ว ผมก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพี่จะเปิดไฟอีกครั้งหนึ่ง
อืม เสียงคุณหมูมัน <tsk> ตอนนี้ใช้ Small Talk อยู่ใช่ไหม?
ครับพี่
อา ผมว่าถอด Small Talk เถอะ
ได้ได้ได้
อา ๆ โอเค เสียงมันแกว่ง ๆ อะครับ ดัง ๆ เบา ๆ ขาด ๆ หาย
ฮัลโหลครับพี่
ๆ อา โอเค อันนี้ดีกว่า
อ่าครับพี่
อือฮึ
ก็ทีเนี้ยผมก็ต่อโทรศัพท์
ครับ
หาน้องที่อยู่อีกคันหนึ่งอ่ะผมก็ว่าเห็นเหมือนกันใช่ไหม
อืม ครับ
ไอ้น้องคนนี้มันบอกว่าเห็นพี่ ผมกลัว ผมว่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเราถือสายไว้ด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเปิดไฟครั้งหนึ่ง
อืม
ดูให้มันชัวร์เลยว่าคนหรืออะไร
ครับ
ทีเนี้ยผมก็เปิดไฟพี่ ผู้หญิงคนเนี้ย ย้ายจากต้นไม้อีกต้นหนึ่ง
อืม
มานั่งชันเข่าอยู่ต้นไม้อีกต้นหนึ่งซึ่งใกล้พวกผมเข้ามา
ครับ อา
แล้วผู้หญิงคนเนี้ยเอาหัวขึ้นมาจากขาแล้วพี่ตอนนี้เป็นชันเข่าแล้วนั่งนั่งกอดเข่าแล้วพี่แต่หัวตั้งอยู่นะ
ครับ
ทีนี้ ผมปิดไฟแล้วไอ้ไอ้น้องคนนั้นก็วางสายโทรศัพท์ผมไปแล้ว
อืม
ผมด้วยความตอนนั้นอะกลัวมากเลยพี่ในรถอะ
ครับ
มันมีมันมีเบียร์อยู่สองกระป๋อง ผมก็ทีเดียวเลยนะพี่สองกระป๋อง
อืม ๆ
กิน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 ต้องต้องปุ๊บผมก็วาง
ครับ
ทีเนี้ย ผมคิดว่า เอาอีกสักครั้งหรอวะแต่
อืม
แต่น้องคนนั้นนะผมไม่รู้แล้วผมไม่รู้ว่ามันมันไปไหนแล้วนะอยู่ในรถนั่นแหละ
อืม ครับ
ผมก็ขออีกสักครั้งหรอวะ ว่า จะเห็นเหมือนเดิมไหมอ่ะ
อา
ทีเนี้ย ผม เปิดไฟพี่ เปิดไฟปุ๊บผู้หญิงคนเนี้ย มานั่งอยู่หน้ารถผมแล้วพี่
ครับ
แล้วนั่งชันเข่านะพี่แต่หันหน้ามาทางรถผมเงยหน้าขึ้นมามอง
อืมๆ ครับ
แต่ไม่มีตาดำ
ครับ
หน้านี่ขาวซีด ผมเนี่ยเวลาผมเห็นภาพนั้นปุ๊บ ผมเหมือน อ่าหมดสติพี่
อืม
ก็แบบจำอะไรไม่ได้เลยตั้งแต่ตอนเห็นผู้หญิงคนนี้นะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไฟรถผมก็เปิดอยู่ ผมก็ ตอนผมก็ หมดสติไปที่ตอนเช้า ลูกค้าเดินมาที่รถมาเคาะกระจก
อืม อืม
ป๊อกป๊อกป๊อก ผมก็รู้สึกตัวผมก็ งงเงียงงเงียขึ้นมาว่าเมื่อคืนเป็นอะไร
ครับ
แล้ว ลูกค้าก็มาเรียกมาถามว่าทำไมไม่ไปรับ
อา ๆ
อ่า ผมก็ขอโทษลูกค้านะพี่ผมก็แบบหัวนี่ปวดหัวไปหมดเลยเมื่อคืนแบบ
ครับ
มึนงงกับเหตุการณ์ไปหมดเลยพี่
อืม
แล้ว ทีเนี้ยผมก็สตาร์ทรถ รถผมก็สตาร์ทไม่ติดพี่เพราะว่าเมื่อคืนเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งคืนเลย
ครับ
สตาร์ทรถไม่ติด ก็ไปเรียกน้องชายน้องชายมันก็นอนอยู่ในรถมันนั่นแหละผมก็ไปเรียก
อาอา
ว่ามาปั๊มไฟให้หน่อยว่ารถสตาร์ทไม่ติดเมื่อคืนเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งคืนเลย ไอ้น้องชายก็บอกว่าไม่มีสายจ้ำ
ครับ
แล้วผมก็ชวนมันเดินไปที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้พี่
อืม
ไปไปขอเขานะผมก็ผมก็ อ่าเจ้าหน้าที่เห็นเขาก็เห็นผมหน้าซีดๆอ่ะเขาก็ถามผมว่าไอ้น้องเป็นอะไร
ครับ
ก็บอก อ่าพี่ เมื่อคืนผมเจอผี
อืม
แต่ผมก็เล่าให้แกฟัง
อา ๆ
แล้วแกก็บอกว่าเฮ้ยน้อง ที่นี่ไม่มีอะไรมั้งพวกพี่ก็ไม่เคยเจอ
อา
แต่แปลกนะพี่ไม่เคยเจอแต่ว่ากลางคืนผมไม่เห็นเจ้าหน้าที่ขับรถวิ่งอะไรข้างในนี่ไม่เคยเห็นเลยนะ
ครับ
ยังเงียบมาก แกบอกไม่ไม่มีอะไรมั้ง ผมก็โอเคพี่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่ว่าผมขอสายจำไฟก่อน
อืม
อ่าเวลาไปเอามาจำอะไรเสร็จปุ๊บ วันนั้นนะพี่ผมก็เหมือนแบบไม่สบายแต่ก็ต้องทำงานด้วยพี่
ครับ ครับ
ก็ทำงานต้องทำงานก็ขับรถเข้าไปในเมืองพาลูกค้าทำกิจกรรมเสร็จก็ต้องขับรถกลับมาเส้นเดิมทีนี้ไม่ได้กลับกลางคืนนะที่กลับมาตอนเย็น
อืม ครับ
ก็ขับกลับมาตอนเย็น ผ่านไอ้ตรงที่ ผมเจอผู้หญิงคนนี้เมื่อคืนอ่ะ
อา
ผมก็จำได้ว่าเฮ้ยเมื่อคืนเห็นเจอผู้หญิง ชุดขาวคนนี้ตรงนี้นี่ว่า
ครับ
แล้วผมก็ อ่า มองไปตรงไอ้ทางเข้าหมู่บ้านนะพี่ทางซ้ายมือนะพี่ก็ยืนอ่ะ
อื ม ๆ ๆ
มันมีประตูเหล็กกั้นนะพี่ระหว่าง ทางเข้าอ่ะมันเหมือนแบบ หมู่บ้านนี้ เข้าไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีต้นไม้ต้นอะไรเกาะเต็มไปหมดเลยอะ
ครับ ครับ
แล้วโซนละแวกนั้นก็ไม่มีบ้านคนเลยพี่
อืม
ผมก็ขับกลับไปแล้วก็คุยกับน้องชายว่าสงสัยเหตุการณ์ที่มันเจอเมื่อคืนน่ะ
ครับ
เราไปบีบแตรทักเขาหรือเปล่าตอนนั้นน่ะ
เออ นั่นน่ะสิ มีสิทธิ์เป็นไปได้
ถ้าเราไม่ทักเขาตั้งแต่ตอนนั้นเขาอาจจะไม่ตามเรากลับมา
อืม ๆ
อืมน้องชายก็บอกว่าอ๋อผมเห็นพี่เบรกผมก็นึกว่าหมา
ครับ
ผมก็ไม่ได้ผมเออผมถามเขาว่าเห็นไหมไอ้น้องชายผมมันบอกไม่เห็น
อืม
อืมมันบอกว่าตอนที่ผมเบรกแล้วบีบแตรนะผมนึกว่าพี่จะชนหมา
ครับ
บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ชนผู้หญิงมันอยู่ซ้ายมือตอนที่จะผ่านตรงเนี้ย
อา อาๆ
นะฮะ
ครับ อืม
ก็อ่าวันนั้นเสร็จก็ผมอยู่ตรงนั้นสามวันนะพี่เสร็จก็ขับกลับออกมาจากตรงนั้นเลยก็อ่าไม่ได้ไม่ไม่รู้ว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้เป็นใครหรืออะไรยังไง
ครับ อืม
ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปตามดูนะพี่ด้วยว่าเออเราต้องไปทำงานต่อพี่
อา อา ๆ นะครับ อาจจะเป็นได้แหละ คือเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไป
ครับ
อ่า บีบแตรเพื่อไปทักทาย
แล้ว
หรือไปทำอะไรเขาไงแต่เราก็แค่ส่งสัญญาณอืม
ใช่ตั้งใจจะแค่เตือนเราว่าเหมือนแบบคนยืนข้างทางนะพี่
อืม ๆ
เราไม่คิดว่าเราจะแบบไปทักแล้วเขาจะตามเรามาอย่างเงี้ย
ครับ ๆ เออ น่ะ ก็เหมือนกับว่าพอบีบแตรปุ๊บ เหมือนเป็นการไปเชิญชวนเขาตามความเชื่อ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับน่าจะประมาณนั้นแหละพี่
นะครับเออ นะครับ เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว
ใช่พี่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าไอ้หมู่บ้านซ้ายมือที่มันเป็นทางเข้าไปเนี่ย
เนาะ ครับ
มันมีอะไรข้างในหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ไง
อืม
ครับ
เออ อะ ได้ครับคุณหมู นั่นคือเรื่องที่ไปเจอมา แน่นอนว่า อีกหนึ่งอาชีพนะที่ต้องไปตระเวนตามต่างจังหวัด ไปพักนู่น พักนั่น พักนี่เนี่ย
ใช่พี่
เออ มีโอกาสเจอเรื่องพวกนี้เยอะ และยิ่งเป็นลูกค้าเออ
ครับแล้วลูกค้าฝรั่งนะพี่ส่วนมากจะไปที่แปลก
ใช่ ๆ ๆ เขาชอบไปที่แบบที่ธรรมชาติ อะไรพวกเนี้ย
ๆใช่บางทีบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีตรงเนี้ยแต่ลูกค้าเขารู้
อืม ครับ
ฝรั่งเขารู้จากไงบางผมก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
อ่า
เออ นั่นแหละ ก็ถึงบอกว่า <tsk> มันก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มี มีโอกาสเจอเรื่องพวกเนี้ยเยอะพอสมควร
ใช่เลยพี่
เออ นะครับ ได้ครับคุณหมู นั่นคืออีกหนึ่งเรื่องที่มาเล่าให้ฟังกันนะ
ครับผมพี่แจ๊คครับ
โอเค ขอบคุณมากคุณหมู แล้วก็เดี๋ยวมีตติงโอกาสหน้ามีกิจกรรมอะไร
ครับขอบคุณครับพี่แจ๊คครับ
เราคงมีโอกาสได้เจอกันเนาะ
ได้ครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
หลังจากรับชมรับฟังเรื่องหลอนๆกันจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณคิดถึงเครื่องนอน คิดถึงพิษณัทไทยแลนด์